เอาเจ้าโอเปิดเจ้าโอยกขึ้นมาเจ้าแทนว่าไงปักเขาให้โอ้โหโดนเจ้านาวินเกี่ยวติด โอ้โห ยกเข้ามาใหม่เอาอีกรอบหนึ่งเรียบร้อย เอาเสิร์ฟเอานาวินเปิดเอานาวินยกขึ้นมาปักเขาให้เรียบร้อยแต้มยังหนีกันไม่ห่างนะครับเพิ่งเริ่มเตะได้มาสัก5 นาที โอ้โหโดนเกี่ยวเอาแล้วโดนเจ้านาวินเกี่ยวปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โหเสิร์ฟไปเจ้าโอเปิดเจ้าโอยกเข้ามาเจ้าแทนปักเขาให้โอ้โห เพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงนะครับเดชนาคู่สร้างผู้จำหน่ายสีฝ้าอุปกรณ์ก่อสร้าง ทั้งกระจกทั้งอลูมิเนียมนะครับใครต้องการต่อเติมนะครับหรือว่าก่อสร้างอะไรติดต่อเดชนาคู่สร้างได้นะครับ เอาเสิร์ฟมานาวินเปิดเอานาวินยกเข้าไปปักเขาให้เรียบร้อยดีครับเจ้านาวิน KBP ใส่เสื้อสีเขียว เตะในนามทีมของ KBP นะครับของเสียโหน่ง KBP ปักเขาให้โอ้โหเตะฉีกนะครับถือว่าเจ้าแทนเตะยังไม่หนักนะครับ แต่พยายามเตะฉีกหนีออกซ้ายขวา ถ้าเตะมาตรงๆโดนนาวินเกี่ยวแน่นอนนะครับเอาเสื้อดำถอยครับ นะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนสมาชิกที่หลบหลีกให้ไหลสดนะครับเอานาวินยกเข้าไป ปักเขาให้โดนเกี่ยวเจ้าแทนโอ้โหเอาแล้วครับเจ้าแทนปักกลับเรียบร้อยโอ้โห เอาเจ้าโอเซิร์ฟมาเปิด เอายกนาวินว่าไงปักเขาให้โอ้โหเกี่ยวไม่ติด ครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าแทนเปิด เจ้าโอยกเข้ามาเจ้าแทนปาดมาเรียบร้อยโอ้โหนะครับ เจ้าโอเสิร์ฟมาเปิด เอายกนาวินว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยดีโอ้โหทักทายคุณสันตินะครับคุณสันติบอก FC นาวินนะครับเอาว่ากันไปนะครับเชียร์ใครรักใครชอบใครก็ว่ากันไปแอดมินนำเสนอ ตะกร้อดีๆให้เพื่อนสมาชิกทางบ้านได้ติดตามเจ้าแทนเกี่ยวติดโอ้โหเจ้าโอยกเข้าไปเจ้าแทนปักเขาให้โอ้โห เพื่อนสมาชิกทั้ง135ท่านในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เอาเปิด เอายกเอานาวินว่าไงเอามงไปก่อนเจ้าแทนเกี่ยวเจ้าโอยกมาเจ้าแทนปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โหแทนบ้านไผ่นี่อยู่ในกรุงเทพนะครับทำงานในกรุงเทพ จับคู่กับเจ้าโอสะพานแพงนะครับเจอกับนาวิน KBP ทางเจ้านาวิน KBP ต่อ 2-1 นะครับ 4-4 เอาเสิร์ฟไปเจ้าแทนเปิด เจ้าโอยกขึ้นมาเจ้าแทนว่าไงปักเข้าป่าเข้าดงแล้วโอ้โห เจ้าแทนเตะโดนปลายรองเท้าครับ ลูกออกไปหลังสนามห่าง3 เมตร ทักทายต้อง173ท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านทั้ง FC นาวิน ทั้ง FC แทนบ้านไผ่ทั้ง FC เจ้าโอสอสะพานแพง5-5นะครับแต้มเท่ากันแต่ก็เกม10นะครับ เอานาวินเปิด นาวินยกว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เอาเสิร์ฟมาเจ้าโอเปิดเอายกเข้าไปเจ้าแทนมงไว้ก่อนโดนเกี่ยวนาวิน เอา ว่าไงเจ้าแทนปักเขาให้เรียบร้อยโอ้ย เอาเสิร์ฟไปนาวินเอานาวินเปิดแตกโอ้โห เอาแล้วครับ6-5นะครับเอาเสิร์ฟไปนาวินเปิดเอาเปิดไม่ดีด้วยว่าไง ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เอาหน้าเอาเจ้าโอเปิดยกขึ้นไปเจ้าแทนปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เอาเสิร์ฟไปเอานาวินเปิด นาวินยกเอานาวินต้องแก้ไขมาก่อนโดนเกี่ยวเจ้าแทนเอาแล้ว ปักเขาให้โดนเกี่ยวโอ้โห เอาแล้วครับ ที่มาแชร์นะครับเอาทักทายเจ้าโน่เจริญลาภ เอาเจ้านาวินว่าไงมงแก้ไขมาก่อนเจ้าโอเปิดหลังเท้าเอายกขึ้นมาเจ้าแทนว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห ความมันบังเกิดที่สนามสาทรตอนช่วงค่ำๆเย็นๆนะครับ ทักทายคุณเกษมสันด้วยนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกคนอื่นๆด้วยนะครับนาวินเปิดนาวินยกเข้ามาปักเขาให้โดนเกี่ยวโอ้โห ลูกแฉลบออกมาหลังสนามนะครับโอ้โห นาวินเสิร์ฟมาเจ้าโอเปิดเจ้าโอยกขึ้นไปเจ้าแทนว่าไงปักเขาให้โดนเกี่ยว เกี่ยวไม่ได้นะครับลูกลงพื้นไปก่อนนี้ทางเจ้าโอสอสะพานแพงนำอยู่ที่ 8-5 นะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับ เอานาวินเปิดเอานาวินยกเข้ามา โอ้โห เปิดไม่ดีนะครับแต่แก้ไขข้ามด้วยลูกปาดมาก่อนนะครับ ฝั่งหันหลังมานี่ครับเจ้าแทนมั่นไผ่เจ้าโอสอสะพานแพงนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับ แล้วป๋าหนง KBP นะครับ ทีมงานของเจ้านาวิน เจ้าแทนปักเขาให้เรียบร้อย คุณสายันหรือชัยเสือชัยเดชแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ เอานาวินแก้ไขมาก่อนออกโอ้โหเอาแล้วครับ 9-5 แต่ก็อีกลูกเดียวเกมนะครับธนงศักดิ์บอกราชบุรีฝนตกครับแอดเอาดูแลสุขภาพและขับรถขับลานะครับใครที่เดินทางอยู่ตอนนี้ นาวินเปิด นาวินยกเข้ามาว่าไง ปักเขาให้โอ้โห ทักทายคุณมนูนศักดิ์นะครับ เอาเจ้าแทนเปิดโอ้ยเจ้าแทนเปิดแตกโอ้โห เจ้าแทนแย่ขาไปเปิดก่อนเจ้าโอครับ เลยลูกแฉลบออกหลังเอาให้นาวินไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มเป็น6-9แล้วครับ เอาทักทายคุณแทนพอตเตอร์แล้วครับ เอาเสิร์ฟมาที่เดิมเอาเปิด เอายกเจ้าแทนว่าไงปักเขาให้ด้วยอุ้ยเกือบโดนนาวินเกี่ยวคุณแทนพอตเตอร์บอก FC แทนบ้านไผ่ใช่ครับน้องแทนบ้านไผ่ใส่เสื้อขาวนาวินเปิดเอายกขึ้นมาปักเขาให้โอ้โห6-9แล้วครับ เจ้าโอเปิดโอ้ยเปิดโดนจมูกตัวเอง7-9แล้วครับเอาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟไปข้ามไปทางนู้นนะครับ แอดมินคนศรีสะเกษนะครับ เอาอุ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามโอ้โห ทักทายคุณเบลเดอะไว้นะครับ ยโสธรฝนตกหนักมากเอาเจ้าแทนเปิดเจ้าโอยกเข้าไปโอ้โหยกห่างเจ้าแทนเตะประคองไปก่อนเอา ออกด้วยนะครับโอ้โห เอา8-9นะครับตอนนี้ไล่มาห่างกันแต้มเดียวนะครับ ใช่ครับนี่สนามสาทรนะครับเอาเปิด เอายกเจ้าแทนว่าไงปักเขาให้โดนเกี่ยวโอ้โห เอาแล้วครับ9-8เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้าม เอานาวินเสิร์ฟมาเจ้าโอเปิดโอ้โห ยกเข้าไป เอาแล้วครับโอ้โห นะครับ แต้มเท่าลูกเดียวเกมนะครับ9-9แต่ก็เกม10นะครับไม่มีดิวนะครับ เอาแฟนกองเชียร์ข้างถอยหน่อยครับเอาทักทาย คุณแพนนะครับสวัสดีครับป๋าเอาเสิร์ฟไม่ข้ามโอ้โห นี่แหละครับแต่ก็มีความกดดันทั้งสองฝ่ายครับเอา9-9เกมไม่เกม เอาละครับเสิร์ฟไปแล้วโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามอีกโอ้โห ความกดดันมาตกอยู่ที่ฝั่งสองคนนะครับตอนนี้ เอาละครับแต้มเดียวเกมไม่เกม เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา ปักเขาให้โอ้โหยังไม่เกม โอ้โห เจ้าแทนกับเจ้าโอล็อกร้อยอยู่นะครับ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟแล้วครับ เสิร์ฟดีโอกาสที่จะปิดเกมก็มี ถ้าเสิร์ฟหวังผลก็เสิร์ฟวัด ถ้าเสิร์ฟไม่ข้าม ความกดดันจะมาตกอยู่ที่คนรับละที่เนี่ยณตอนนี้ความกดดันอยู่ที่เจ้านาวินนะครับต้องล็อกร้อยเท่านั้น ถ้าพลาดคือจบเกมนะครับ9-9เอาละครับเสิร์ฟไป เปิด ตะกร้อดีจบเกมเจ้าแทนบ้านไผ่เอาชนะไปได้10-9แล้วครับ โอเค